เดี๋ยวผมเดินตามเลยนะ ลากได้เลย นี่เป็นไงนี่ลากเลยเห็นปะลากมาเลย เล็กนี่ติดตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ไปสักตัวดีกว่ามาตรงนี้เรามาลองตัวนี้นี่ลำโพงเขาเรียกว่าลำโพงล้อเข็นเนาะ ฮะเอาตัวเล็กสุดดีกว่าไหมตัวราคาย่อมเยาย่อมเยาจะได้เห็นว่า ตัวไหนถูกสุดเนี่ย
3,900
3,900นี่เนาะนี่ตัวนี้3,900 3,900 บาทนะอันนี้3,800ถูกกว่าอีก อันนี้เป็นลำโพงอะไร อ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้พลาสติก นี่หลายราคาเลยนะฮะ เนี่ยอันนี้ถูกสุด3,900ลองนี่เลยตัวใหญ่ ลองตัวใหญ่ดีกว่าหรือตัวนี้ดีกว่าตัวนี้4,900ลองดูอันนี้มีอะไรบ้างฮะแถมไมค์
ตัวนั้นข้างล่างจะเสียงดีกว่า
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ใช่ที่ผมว่า
เนี่ย3,000นี่เหรอ
ใช่แล้วมันก็เสียงดี
เอาลองดูไหมอ่ะนี่ฮะลองทำได้เลย ของ Baretone เหรอฮะ
ใช่ครับ
หนักโหหนักเลยเนี่ย เป็นล้อลากใช่ไหมฮะลำโพงล้อลากแถมอะไรบ้างฮะ
มีไม้ลอยถือกับไม้ลอยเซ็ต
เป็นไมค์ลอยถือไมค์ลอยถือ
คืออันนึง
แล้วก็ headset ก็คือว่าครอบหัว
ใช่ครับ
ครอบหัว
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนกับโอเปอเรเตอร์อะไรพวกนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
สำหรับแบบว่าน้องๆที่เขาแบบออกบูธอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้นะฮะ โอ้แต่ปุ่มมันเยอะเหลือเกินนะ หนักเลยอันนี้มีแบตในตัวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
มีแบตในตัว เราจะสูบ USB นะฮะ โอ้ ปรับทุ้มแหลมได้หมดเนาะ
เนี่ยปรับตรงนี้
เบส โอ้เสียงดีจริงๆ อ๋อนี่ เสียบมีช่องเสียบนี้ด้วยฮะแจ็ค
เสียบไม้
เสียบไมค์
สายได้สองตัว
ไมค์สายแล้วก็นี่ headphone คืออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไมค์หู ก็คือไมค์หูนี่เป็นไมค์ลอยเลยป่ะ
ใช่ครับไมค์ลอยใช่
ไอ headphone เนี่ยเป็นไมค์ลอยเลย
ใช่ครับ
แล้วนี้เสียบเพิ่มได้อีก
ไม้สายเขาไม้ลอยไม้สายก็ได้ไม้ลอยสองตัว
อ๋อ ไมค์ลอยนี่ได้อยู่แล้วตัวหนึ่ง ใน
ไม่ปกติไม้ลอยมันจะมีเซ็ตไง
อ๋อมีเคส
ได้อีกสองเซตถ้าเป็นไม้ลอย
อ๋อได้อีก2แต่ว่าที่เขา
แต่ถ้าเป็นไม้สายได้สองตัว
แถมนี่คือไมค์ลอยตัวหนึ่ง
ไม้ลอยถือตัวหนึ่งเนี่ยแล้วก็
ถือ แล้วก็เฮดตัวนี้ตัวหนึ่งคือเกาะกับตรงนี้ได้เลยไม่ต้องต่ออะไรเลย
ใช่ ไม่ต้องต่อ
ก็คือมันระบบมันรองรับอยู่แล้ว
ใช่ใส่สายแล้วใช้งานได้เลย
ก็คือใช้ได้เลย อ๋อแล้วก็ไอ้ตรงนี้เราต่อเพิ่มได้ด้วย
ได้ด้วย
ต่อไมค์ได้อีกต่อกีตาร์ต่อเครื่องดนตรีก็ได้
ใช่ ต่อส่วนแรกมันจะเป็นไม้มากกว่า
เป็นไมค์ใช่ไหมฮะไมค์เพิ่มได้ด้วย นะ ของแบรนด์โทนเนาะ ตอนลากไปเสียงมันกระตุกไหม ลากเลยลอง เดี๋ยวผมเดินตามเลยนะ ลากได้เลย นี่เป็นไงเลยลากเลยเห็นปะลากมาเลย อันนี้มันเกาะบลูทูธได้ด้วยใช่ไหม บลูทูธก็ได้ไหนเดี๋ยวผมปรับทุ้มซะหน่อย โอ้นี่เบส เลื่อนเพลง เห็นนะฮะลองดู โอ้ล้อลากนะหนักไหม โอเคเลยเนาะ พกไปเที่ยวได้แบตอยู่ได้นานไหมฮะ
ใช้ต่อได้4 ชั่วโมง
ฮะ
ใช้ติดต่อกัน4 ชั่วโมง
ประมาณ4 ชั่วโมง เฮ้ยนี่เป็นไงโอ้โหเป็นไงลากเลยนะเด็ดไหม
ได้ยินมาเสียงแต่ไกลเลย
อ่ะถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายลำโพงหน่อยอ่ะนี่ เบาไหม นะ สบายเลยนะ เสียงดีใช้ได้นะ เป็นไงเด็ดไหม นี่ลากได้เลย นี่เรามา ขอเขารีวิวหรือเรามาซื้อเอง
ตัวนี้มันเป็นยังไงพี่
นะ
มันเป็นยังไงราคาเท่าไหร่อะพี่
3,900
3,900
เป็นลำโพงนี่กระเป๋านี่ลำโพงอะไรวะเนี่ย
บามันอ่านว่าอะไรบาทูนเหรอ
ลำโพงกระเป๋าลากนี่เห็นไหมนี่
กระเป๋าลาก บราทูน
เห็นไหมแบโทน
ข้างหลังนี้แบรทูนหรือว่า
เขาให้ไมค์นี่ไมค์นี้ตัวหนึ่งไมค์แบบโอเปอเรเตอร์อะไมค์ลอย
แบรทูน อ๋อ ให้เลือกได้เหรอให้เลือกได้เหรอ
ไม่ให้ทั้งคู่เลยไมค์ลอยอันหนึ่ง
ให้ทั้งคู่เลย
แล้วก็ไมค์นี้มันเกาะได้เลยไง
อ๋อมันมีสอง channel
แล้วก็ตอนนี้เพิ่มได้อีก นี่อะไรวะเนี่ย
สองช่อง
อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
LED LED LED
ฮะ LED เหรอ
ใช่มัน
อันนี้เป็นเสียบเครื่องดนตรีก็ได้หรือเสียบไมค์ก็ได้อีกสองช่อง
อ๋อ
แต่อันเนี้ยได้อยู่แล้วอันเนี้ยมัน
ให้อยู่แล้ว
เกาะอัตโนมัติเลย เกาะได้เลยครับใช้แบตได้อันนี้ปิดเห็นไหม ปิดทำไมวะเนี่ย
เอาแล้วปิดทำไมน่ะ
ไม่รู้เอาโหลดมา เห็นไหม
AC ไฟ120 50ถึง
เฮ้ยมันต่อด้วยนะต่อเอง
ใช่ไหมมันเก็บแบตเก็บ
แล้วนี้เนี่ยเพิ่มได้ด้วยอันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย
12 โวลต์
แบตรถยนต์
แบตเตอรี่
แบตรถยนต์มาเสียบนี่ได้อีก
12 line
2 โวลต์แบต
win
ใช่ป่ะ
ลูกเล่นก็ปรับมี volume มี
ใช่เนี่ย
แหลมมีเบส มีไม้หนึ่งไม้สองไม้เบสอะไรก็ว่าแอคโคเบสเสร็จแล้วก็อยู่ที่ 3,900 บาท
มันเข็นได้นะ
ไปเลย
เห็นไหม ยกก็ได้ถ้าเกิดไม่เข็นก็ยกเอา นะ เห็นนะ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
เสียงไม่เสียงโอเคเลยนะ
เสียวเลย
ได้ โอสยาม ร้านอมร อันนี้แค่3,900มีตัว 4,500 ด้วยน่าจะเสียงดีกว่านี้10 นิ้วอันนี้8 นิ้วเอง 8 นิ้ว
มันเป็นตู้แบบไฟเบอร์เนาะไฟเบอร์เป็นตู้ไฟเบอร์
ฮะ ไฟเบอร์เนี่ยไฟเบอร์
ดอกลำโพงให้เป็นสีส้มเลย
ฮะ
ดอกให้มาเป็นสีส้มเลย
ใช่ใช่ก็ประมาณเนี้ย
ย้ำ 3,900ราคา นี้พิเศษแล้วลดแล้ว
ฮะเดี๋ยวเขาบอกเขาจะมีลดอีกนะ
มีลดอีกเหรอ
เออ ประมาณปลายปีอ่ะ
เดี๋ยวติดตาม เพจได้
ฮะก็
ติดตามทาง dadmom ได้
โทรไปถามเขาแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะปักเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเขาจะมีช่วงลดราคาไง
เอาเผื่อพี่จะมีอัปเดตราคาอะไร
นะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสมานะ
ครับ
แต่ถ้าไม่มีโอกาสมาก็อาจจะเห็นตรงนี้แหละ
โอเค
<laughs> แต่ว่าโทรมาถามเขาได้เห็นบอกปลายปีจะ
ครับ มีเฟซบุ๊กมีอะไรของเขาอยู่
มีลดราคาไงเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวปลายปีเห็นบอกจะมีลดราคาเครื่องเสียง ที่อันนี้อยู่ที่สาขาดิโอลสยาม เยอะเลยนะฮะข้างลำโพงใหญ่ๆเพียบเลย ใช้ได้นะเสียงดีนะเสียงใสดี เคลียร์ดี
เรียกลูกค้าหน่อยเรียกลูกค้าหน่อยเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับราคา